สวัสดีครับพบกับรายการคิดเพื่อชาตินะครับตอนนี้เป็นตอนที่สามครับเราจะสนทนากันในเรื่องของ สืบสานอารยธรรมท้องถิ่นไทยอีสานใต้นะครับซึ่งจะประกอบไปด้วยสามกลุ่มชาติพันธุ์ก็คือมีเขมรสูงหรือเขมรท้องถิ่นไทย กุยและก็ลาวนะครับเอ่อเราได้คุยกันในเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาต่างๆไปหมดแล้ววันนี้เราได้เชิญว่าที่ร้อยตรีสมโภชน์ ดาศรีนะครับท่านเป็นรองประธานสภาชนเผ่าแห่งประเทศไทย อาจารย์ดาวรุ่งผลเกิดท่านเป็นคณะทำงานหมู่บ้านช้างทางเลือก อาจารย์สุดใจ สะอาดยิ่งประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์ ศาสตราจารย์ดรสุภางค์ จันทวานิชท่านเป็นที่ปรึกษา ศูนย์อพยพการวิจัยย้ายถิ่น ของสถาบันเอเชียศึกษาคณะรัฐศาสตร์จุฬายินดีต้อนรับท่านเข้าสู่รายการครับ
ครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับน้องๆที่อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เเราได้คุยกันมากมายในเรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาต่างๆเป็นเรื่องธรรมดานะครับในเรื่องของการอพยพการย้ายถิ่น เป็นเรื่องปกติของการที่จะไปอยู่ปนกัน เพราะว่าในทางรัฐศาสตร์เราจะแบ่งเป็นสามยุคเอ่อสี่ยุคยุคแรกเป็นยุคชนเผ่ายุคชนเผ่าก็คือจะอยู่เฉพาะเผ่าพันธุ์เดียว พอขยายมากๆก็กลายเป็นยุคนครรัฐก็คือหลายกลุ่มมารวมกัน
ครับ
คนก็ยังไม่มากต่อมาก็เป็นยุคจักรวรรดินิยม พอยุคจักรวรรดินิยมนี้ก็คือการล่าเมืองขึ้น นะก็ผ่านไป ต่อมาก็เป็นในยุคในเรื่องที่เกี่ยวกับ รัฐชาติรัฐชาติก็คือมีเป็นประเทศเพราะฉะนั้นในความหลากหลายทางวัฒนธรรมในการผสมกันของหลายกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเป็นเรื่องปกติของทุกประเทศ ประเทศไทยก็มีทั้งหมดเจ็ดสิบกลุ่มนะครับเจ็ดสิบกลุ่มซึ่งนักวิชาการเนี่ยได้พูดกันไว้ ซึ่งก็เจ็ดสิบกลุ่มนี้ก็ยังหากันไม่เจอก็เยอะแยะแต่จริงๆก็คือเป็นคนไทยหมดเลย แต่ในความเป็นคนไทยก็มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมซึ่ง มีความเป็นเขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาของชาติเป็นความสดสวยงดงาม วันนี้เรามาคุยกันในเรื่องของเขมรก่อน
ครับ
เขมรสูง เป็นยังไงมาอย่างไงเขมรสูงในจังหวัดสุรินทร์
ครับ สวัสดีแมว จุงกะแมวบองประโอนกรุบกรุบคะเนียกยมจมว ขมาจมดาวรุ่ง โมปีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ต้องขออนุญาตแนะนำตัวเป็นภาษาเขมรนะครับอาจารย์
ครับ เขมร
ต้องขอบคุณ ที่นี่ที่ได้ เชื้อเชิญมาได้พูดคุยกันเรื่องชาติพันธุ์เขมร
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยคนแถวๆบ้านผมเนี่ยตั้งแต่เกิดโตมาเนี่ยเราเรียกตัวเองว่าเราเป็นชนชั้นเขมรเขมรลือหรือเขมรสูง
เขมร ครับ
ที่อยู่ในละแวกอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษอุบลบางส่วนหรือเลยไปถึงจังหวัดร้อยเอ็ดบางบางบางอำเภอ
ครับ
ก็ยังสื่อสารกันด้วยด้วยภาษาเขมร ซึ่งเป็นภาษาที่สวยงามครับอาจารย์
ครับ ทีนี้ทีนี้ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีพี่น้องคแมเลิง
ครับ
คแมลือเนี่ย
ครับ
โดยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
จากการสำรวจจากไม่เป็นทางการเนี่ยคาดว่าที่มีคนบันทึกไว้เนี่ยคาดว่าจะประมาณล้านเศษๆแต่ในความเป็นจริงในความรู้สึกของผมว่ามันน่าจะมากกว่านั้น เนื่องจากว่าคนที่ใช้คนที่ชาติพันธุ์ขแมรบางท่านวันนี้ณเวลานี้ไม่ได้สื่อสารกันเป็นภาษาขแมรอย่างเราแล้วแต่เขาก็เป็นคนที่มาจากกลุ่มชาติพันธุ์ขแมร
ครับ
อย่างในครอบครัวอย่างอย่างในครอบครัวผมก็ยังสื่อสารกันเป็นในภาษาขแมร
ขแมรอยู่
แต่ถ้ารุ่นหลังๆเนี่ยเราถึงอยากมารายการที่นี่ว่าเราจะมาร่วมด้วยช่วยกันอย่างไรที่จะรื้อฟื้นภาษาขแมรบ้านเราที่มันเป็นภาษาสวยงามเป็นวัฒนธรรมที่ดีงาม ให้มันได้กลับมา มาใหม่อีกทีอาจารย์
อัตลักษณ์ชัดเจนเจอปุ๊บ มองว่านี่คือเขมรเอ่อขแมรลือ ผมจะดูยังไง
คือ ถ้าเป็นผมถ้าถ้าในความรู้สึกของผมผมว่าถ้าถ้าถ้าได้ยินสำเนียงเราจะรู้เลยนั่นคนบ้านเรา
อ่า
อย่างเช่นถ้าเรามากรุงเทพนะในรถเมล์หรือตรงไหนถ้าได้ยินสำเนียงต่อให้คนพูดภาษากลางหรือภาษาเราจะรู้ทันทีว่านั่นคือคนบ้านเรา
อ๋อ
เพราะคนบ้านเราจะพูดภาษากลางเหมือนเหมือนอย่างผมพูดภาษากาจารย์วันนี้
ครับ
นี่คือภาษาที่มันออกลักษณะเป็นคนวัฒนลักษณ์ว่าคนบ้านผมเนี่ย
ครับ
พูดไทยก็ไม่ชัด
ไม่ชัด
พูดฝรั่งก็ไม่ไม่ค่อยได้ดีพูด
ตัวรอตัวรอชัด
จะพูดเอ่อแต่แต่ตัวรอเราจะชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจน
ครับ
อ่ามันมีคำพูดอยู่คำหนึ่งสมัยปีหนึ่งห้าเนี่ยผมไปอยู่จังหวัดสุรินทร์เขาบอกว่าอยู่สุรินทร์ต้องอะไรนะ
ต้องต้องต้องทานต้องต้องดื่มสุรา
กินสุรา
ต้องดื่มสุรา
อันนั้นเป็นคนอื่นมองเรา
แล้วถ้าไม่ดื่มสุราล่ะ
ก็ตอนนี้เราถึงเป็นเทวดาไงอาจารย์
<laughs>
ที่จริงๆแล้วเป็นคนที่อื่นเขามองเราเนื่องจากว่าในยุคสมัยนั้นเนี่ยในการเสียภาษีสรรพสามิตของสุราเนี่ย
ครับ
จังหวัดสุรินทร์มาเป็น
สูงสุด
จังหวัดที่หนึ่ง
จังหวัดที่หนึ่งเลย
ครับแต่หลังจากนั้นมามีการอพยพย้ายถิ่นคนสุรินทร์ไปรับจ้างอยู่ต่างๆที่จังหวัดอื่นก็เลยเอาความเป็นสุรินทร์ไปทานที่อื่นนะ ภาษีที่อื่นภาษีสุราที่อื่นก็เลยสูงเราก็เลยวันนี้เราก็เลยแพ้เสียแชมป์
อ๋อเราเสียไปเลย
แล้วเราก็เลยรุ่นพวกเราก็เลยเป็นรุ่นรุ่น
แล้วใจคอจะเอาคืนไหม
ไม่ไม่เอาคืน ไม่เอาคืน
<laughs> ทีนี้ทีนี้วัฒนธรรมประเพณีที่เราไปสุรินทร์เราจะได้สัมผัส
ครับ
คืออะไร
ถ้าเป็นวัฒนธรรม ที่ที่เรามีโดดเด่นก็คือเรือเรือมันเรซึ่ง
เรื่องมาเลคืออะไร
เรือ คือรำกระทบสาก
เรามาทดสอบ
นะเรือมันเรกับรำเรือมกระนบติงตองพวกนี้ ทำไมผมถึงได้เล่า
กันตึม
เล่ากันตรึมด้วยกันตรึมแต่เหตุที่เล่าเรื่องเรือมันเรให้ทราบเนื่องจากว่าเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินเสด็จ
กันตึม อือฮึ
อย่าเรียนอาจารย์กับท่านผู้ชมเลยนะครับว่าจังหวัดสุรินทร์เรา เราครบหกสิบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระราชินีเสด็จ
ครับ
เสด็จที่จังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นที่มาของพวกเราในสายวัฒนธรรมนำโดยอาจารย์
ครับ
อาจารย์สุดใจอาจารย์ศักดาอีกท่านหนึ่งที่ไม่ได้มาและพวกเราหลายท่านเนี่ยก็เลยมาร่วมด้วยช่วยกันนั่งล้อมวงคุยกันว่าในวาระที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จราชินีเสด็จสุรินทร์เนี่ย
ครับ
เราก็เลยจัดทีมงานทำงานช้างในการร้อยเรียงวัฒนธรรมสามชนเผ่านี่แหละอาจารย์คืออยากจะมาเล่าวันนี้อยากจะให้หลายๆท่านที่มาทีมงานได้ได้แชร์ตรงนี้ว่าเราอยากจะรื้อฟื้นสิ่งที่มัน เริ่มจะหายไปกับสิ่งที่มันมีเราอยากทำให้มันดีขึ้น เพราะเราถือว่าภาษาเขมรบ้านเราเราถือวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม ซึ่งซึ่งผมว่าที่อื่นมันไม่มี นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเรือมันเรไม่ว่าจะเป็นการมอของโกยหรือของเลียวนะครับผมว่ามันเป็นวัฒนธรรมที่ที่เราอยู่กันได้และเป็นวัฒนธรรมสวยงาม
อันอยู่นะ คงมาถึงที่ประธาน สภาวัฒนธรรม
ครับ
จะอนุรักษ์อย่างไรล่ะตั้งสามชนเผ่า
การอนุรักษ์ความหลากหลายของชนเผ่าเผ่าใน
ครับ
จังหวัดสุรินทร์นี้ผมคิดว่าคงจะต้องเป็นการส่งเสริมให้เกิดความหลากหลาย
ส่งเสริม
แล้วก็ความหลากหลายนี้ให้ให้เข้มแข็งขึ้น แล้วก็ต้องยอมรับในความ ความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ
เช่นของกลุ่มเขมรนี่ก็ สามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจให้กับจังหวัด คือเรื่องของ เอ่อบุญประเพณี วันแซนโดนตา ซึ่งเป็นประเพณีของ เอ่อชาวกลุ่มชาติพันธุ์เขมรที่ไป ลูกหลานชาวสุรินทร์นี้ถ้ามาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย ถ้าวันแซนโดนตาเมื่อไหร่แล้วต้องขอหยุด
วันเซน
หนึ่ง
กลับมา
ดวงตาคืออะไร
สัปดาห์ เป็นวันไหว้บูชาบรรพบุรุษ
วัน
อ๋อ
เป็นวันกตัญญู
ครับ
แล้วก็มีความงดงามมาก เพราะว่าพอกลับไปแล้วก็จะมีการขอขมาญาติพี่น้อง
ขอคำ ครับ
ซึ่งก็เป็นเป็นเป็นคือญาติพี่น้องอยู่
เป็นเป็น
ขยาย ครอบครัวก็จะกระทบกระทั่งกัน แต่พอวันแซนโดนตานี้ต้องซื้อของกลับมาที่บ้านมาไหว้ย่า
อ๋อ
มา
ตา
เป็นเป็น
ขอขมา
ยาย
วันรวมญาตินะ
มาขอขมามาขอขมาพี่น้อง
ครับรวมญาติแปลว่าขอขมาพี่น้อง แล้วก็ให้อภัยกัน
ซึ่งกันและกัน
อ๋อ
แล้วก็ พบกันในวันแซนโดนตานี้ อันนี้เป็นเป็นจุดที่เข้มแข็ง
จัดขึ้นตอนเดือนไหนคะ
เดือนสิบครับอาจารย์ครับ
มัน แรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบ
สิบสี่เก้าสิบ
อาจารย์พอพอพูดประเด็นนี้ผมผมก็ยังจะโยงอีกนะครับว่า
อ่ะ
พวกเรานี่ทำไมหน้าตาคล้ายๆพี่น้องทางใต้
ครับ
แล้วงานบุญประเพณีอาจารย์ครับเป็นเป็นวันเดียวกันด้วย
ศาสตร์เดือนสิบ ใช่ไหมศาสตร์เดือนสิบที่นครศรีธรรมราช
นะครับงานงานศาสตร์เดือนสิบของคนใต้กับกับคเมสเรนเนี่ยคือวันแสงดวงตาเป็นวันเดียวกัน
วันเดียวกัน
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับนอกจาก
ครับ
เพราะท่านเป็น
หน้าตาคล้ายกันแล้วยัง
ท่านเป็นตระกูลมอญขแมร์ด้วยกัน <laughs>
ใช่ครับ ครับ
เอ่อ
อาจารย์ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วอาจารย์ลองให้มุมมองสิครับว่าเราจะอนุรักษ์อย่างไรในสามกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยหรืออาจจะไปรวมกับนอกพื้นที่
เรื่องวัฒนธรรมที่น่าจะสนใจกับเพื่อนตอนนี้ก็เป็นเรื่องภาษาอันหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับกลุ่มขแมร์เนี่ย ก็มีการวิจัยที่ได้พบว่าภาษาขแมร์ของพวกที่อยู่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นภาษาเขมรที่บริสุทธิ์มากกว่าเขมรที่พูดกันอยู่ในกรุงพนมเปญ
ครับ
ศาสตราจารย์โอดิกูได้บอกเอาไว้ว่าเป็นภาษาที่สืบทอดเก่าแก่มาตั้งแต่ยุคพระนครส่วนนี้ก็น่าจะได้ อนุรักษ์เอาไว้นะคะว่าเป็นยังไงสำหรับเรื่องของราชาศัพท์เนี่ยราชาศัพท์โดยรวมยังไงเราก็ต้องถือเป็นศัพท์ของของตระกูลขแมร์เขานะคะแล้วก็เนื่องจากอิทธิพลของราชสำนักของขอมเนี่ยมาถึงราชสำนักไทย
ครับ
เอ่อเราจึงได้รับคำศัพท์เหล่านี้มาเป็นคำราชาศัพท์ของเรานะคะ
ครับ
ส่วนภาษาของกุยเนี่ยเมื่อกี้เราได้พูดไปบ้างแล้วว่า
ครับ
ภาษากุยเนี่ยต้องต้องระวังไม่ให้สูญนะคะด้วยการที่จะสืบทอดตัวภาษาแล้วก็ สิ่งที่เป็น ตัวเขียน
ครับ
ว่าทำยังไงถึงจะทำให้ลูกหลานพูดต่อไปได้ แล้วก็เราก็คุยกันว่าน่าจะไปดูถึงรากคำศัพท์มอญนะคะ ท่านท่านพูดถึงตัวพลวะเนี่ย ตัวพลวะกับตัวมอญเนี่ยมันก็จะใกล้กัน
ครับ
ส่วนสำหรับของเราเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่เลย เพราะว่าก็มีสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
ครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับมีแนวคิดอย่างไรในเรื่องในฐานะเป็นประธานวัฒนธรรมจังหวัด เราจะทำอย่างไรให้วัฒนธรรมเนี่ยมันส่งออกหรือขายได้หรือให้คนเข้ามา ที่ที่ที่จะมาใช้บริการการท่องเที่ยวว่างั้นเถอะนอกจากจะเป็นการอนุรักษ์เพื่อให้เกิดความยั่งยืนแล้วเนี่ยนำไปสู่นวัตกรรมในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าการที่จะเผยแพร่ไปสู่ชาวโลกครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ ในส่วนของวัฒนธรรมที่ เอ่อเราต้องการส่งเสริมให้ เกิดความยั่งยืนนะครับ ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับ
รวมทั้ง เอ่อวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับ
ความคิด แล้วก็เรื่องของภูมิปัญญา
ครับ
ท้องถิ่นต่างๆ เพื่อที่จะนำมาผลิตเป็นสินค้า ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ เช่นเรื่องของการแต่งกาย
อ๋อ
นะครับ เรื่องของเอ่อ อาหาร
วิชาช้าง
ครับ
แล้วก็
วิชาช้าง
คชศาสตร์อย่างนี้ครับ
คชศาสตร์
คชศาสตร์
แต่ขอขอสัก
พอพูดถึงคชศาสตร์ครับเชิญครับอาจารย์
สักนิดนึงนะคะ เวลาอาจารย์บอกว่าวัฒนธรรมให้เป็นสินค้าเนี่ยนั่นก็ประหวั่นใจหน่อยนะคะ เพราะว่าก็มีกลุ่มคนที่เขาเกรงว่าเราไม่ควรจะทำให้สิ่งต่างๆกลายเป็นแค่สินค้าสำหรับ
ครับ
อ่า
สำหรับนักท่องเที่ยว แต่ว่ามันต้องมีคุณค่าสำหรับกลุ่มของเรานะคะ
ครับ
ครับ
อย่างเรื่องประเพณีที่ว่า จะต้องกลับมาพบ ญาติผู้ใหญ่ต้องมาขอขมากันเนี่ย
ครับ
ตัวประเพณีก็ทำคนก็มาดู แต่ว่าแก่นของมันคือความกตัญญูต่อ
ครับ
บรรพบุรุษเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกว่า
ครับ
และจะต้องรักษาเอาไว้นะคะ
ครับ
ครับ
คุณค่าหรือเนื้อหาสาระสำคัญของแต่ละประเพณีเนี่ย เป็นสิ่งที่จะต้องส่งทอดต่อไปให้รุ่นหลัง
ครับ
ไม่ใช่เอาแค่ตัวพิธี
ครับ
ค่ะ
คือการรักษาวัฒนธรรมเนี่ยนอกจากเป็นการสืบสานเนี่ยยังเป็นเรื่องของความมั่นคง ในระดับพื้นที่นะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้ากลุ่ม คนไทยที่อยู่ในพื้นที่ยังรักษาสิ่งที่ปลูกฝังหรือว่าสิ่งที่ยึดเหนี่ยวต่อกันเนี่ยก็จะเกิดความสามัคคี
ครับ
เกิดความสามัคคีทีนี้ก่อนที่จะไปเรื่องอื่น <laughs> ผมเห็นเอามาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันอันนี้อันนี้คือตะขอช้างจากเรียน
ตะขอช้าง
จะต้องเรียนเรียนให้ท่านผู้ชมกับทาง
ครับ
นะครับว่า มันไม่มันเป็นเครื่องเครื่องมือที่ชาวชาวช้างสุรินทร์เนี่ย
ครับ
ใช้ในการ ดูแลช้างและเลี้ยงช้างฝึกช้าง ที่ที่สื่อตรงนี้ก็อยากให้รู้ว่าวันนี้ที่สุรินทร์บ้านบ้านบ้านผมเนี่ย มันไม่ได้มีแค่แค่กุยเลี้ยงช้าง
ครับ
มันก็จะมีคนชาติพันธุ์ลาวที่เลี้ยงช้างก็มี
ลาว ครับโอ้
ชาติพันธุ์ขแมร์ที่เลี้ยงช้างก็มีแล้วชาติพันธุ์กุยเลี้ยงช้างก็มีแล้วส่วนวิชาคชศาสตร์วิชาช้างเนี่ยซึ่งมันอยู่กับ ตัวของคน สุรินทร์บ้านเรา ตอนนี้เนี่ย ในชั้นการบังคับบัญชาของของวิชาช้างเนี่ยมันต้องเลื่อนขั้นด้วยการจับช้าง ซึ่งวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนไป
ครับ
ซึ่งมาอยากอยากสื่อให้ให้ให้ท่านผู้รู้ผู้มีอำนาจทั้งหลายในในประเทศไทยได้ทราบว่าเป็นไปได้ไหมครับอยากจะอนุรักษ์ วัฒนธรรมอยากอนุรักษ์วิชาคชศาสตร์ซึ่งมันเป็นภาษา ที่บางอันมันเป็นภาษาเขียน ต้อง <coughs> ขออนุญาตบางอันมันไม่ได้เป็นวิชาเขียนบางอันมันเป็นวิชาเขียนเนี่ยอยากให้อนุรักษ์ไว้โดยการเลื่อนชั้นซึ่งวันนี้หมอช้างบ้านเราเนี่ยมันเหลือแค่ท่านเดียวคือคุณพ่อมิวซึ่งอายุก็แปดสิบเก้าแล้วซึ่งสูงเป็นไปได้ไหมครับกระบวนการเนี่ยอย่างถ้าตรงไหนมีช้างเนี่ย
อ่า
เราให้คนกลุ่มนี้เตรียมเตรียมครูบาอาจารย์กลุ่มนี้ไปจับ จับช้างเสร็จเราอาจจะมาติดโคดติดอะไรแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปเป็นการอนุรักษ์วิชาคชศาสตร์ ให้มันอยู่คงนะครับถ้า ถ้าหมอช้างไม่มี แล้วงานช้างเราจะจัดให้ใครแล้วความศักดิ์สิทธิ์หรือความอนุรักษ์ตัวนี้มันจะหายไป เพราะคำว่าหมอช้างครูบาใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เลื่อนซีมันไม่ได้สอบคัดเลือกแล้วเลื่อนขั้น
อ๋อ
มันจะเลื่อนขั้นโดยกระบวนการของวิชาช้าง
ครับ
จับได้กี่ตัวกี่ตัวเลื่อนตามกระบวนการของวิชาช้าง ซึ่งมันไม่สามารถเขียนเป็นตัวหนังสือบอกโลกได้ว่าว่า อย่างเรื่องนี้ก็อยากจะสื่อถึงผู้มีอำนาจทั้งหลายในแผ่นดินว่าเป็นไปได้ไหมครับว่าวิชาตัวนี้อยากให้มันอยู่คู่กับประเทศ ซึ่งอยากให้อยู่คู่โลกด้วยซ้ำไปนะครับไม่เฉพาะประเทศซึ่งวันนี้เราสืบค้นว่าหมอช้างที่มีอายุอย่างที่ลาวที่ที่อินเดียที่เวียดนามอายุก็หลักแปดหลักเก้ากันทั้งนั้นนะครับถ้าคนกลุ่มนี้เสียชีวิตลงเนี่ย วิชาเหล่านี้ก็จะสูญหายไปด้วย
ทีนี้ในพื้นที่เนี่ยเราไม่มีการสืบทอดกันเลยเหรอ
มันสืบทอดด้วยกระบวนการจับช้างอาจารย์มันไม่ได้กระบวนการด้วยการคัดเลือกหรือการแต่งตั้งมันแต่งตั้งกันไม่ได้
จับช้าง ทีนี้ที่ในมุมมองที่ อาจารย์พูดเนี่ยต้องการให้ทางผู้มีอำนาจเขาทำอะไร
อยากให้มีกระบวนการจับอย่างสมมติป่าอย่างป่าสงวนอย่างเราเข้าไปป่าสงวนต้องมีกระบวนการทางกฎหมายอะไรมากมายเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับตรงไหนที่มีปัญหาเรื่องช้างเนี่ย
ครับ อืม
ก็เอาครูบาอาจารย์ทางช้างบ้านผมเนี่ยไปทำเวทีจับซะ
อืม
จับได้กี่ตัวก็เลื่อนชั้นเลื่อนยศเลื่อนเข้าไป เสร็จแล้วจับได้เอามาฝึกฝึกเสร็จก็ปล่อยสู่ธรรมชาติคืน
อ๋อ
อืม
ช้างก็ไม่ได้เสียหายอะไร
แต่ได้หมอ
ช้างก็จะได้ไม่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 มารังแกจะได้ไม่มามาทำให้เสียหายไม่ได้มารุกคนคนรุกไปในช้างแล้วช้างเอาคืนเลยไหมฮะที่มีปัญหากันช้างมากินของจริงๆแล้วถ้าถ้าเอาคนกลุ่มนี้ไปไปจัดแล้วจัดระเบียบแล้วจับช้างมาฝึกผมว่ามันมันจะเป็นเรื่องการแก้ปัญหาที่ถูกทางแล้วได้อนุรักษ์วัฒนธรรมได้อนุรักษ์วิชาคชคชศาสตร์นะครับ
คชศาสตร์คงมาถึงอาจารย์ฮะ
ซึ่ง
ในมุมมองตรงเนี้ย ในฐานะนักวิชาการเป็นไปได้หรือไม่ครับอาจารย์ในการที่จะส่งเสริมสนับสนุนหรือว่าจะทำให้มันเกิด สิ่งที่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 เกิดขึ้นใหม่ ในในในวิชาพวกนี้
ฟังดูแล้วก็เป็นนวัตกรรมเลยนะคะ คือเราจะเอาสิ่งที่มีมาแต่เดิมมาผสมกับโลกโลกปัจจุบันเนี่ยเอ่ออย่างกุยบุรีนี่ไม่ทราบว่าชื่อกุยบุรีนี่จะเกี่ยวข้องกับชาวกุยหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าที่นั่นก็เป็นดงที่มีช้างมากเนี่ยนะคะเอ่อเพียงแต่ว่ามันต้องการการจัดการนิดนึง เพราะว่าฝ่ายหนึ่งเขาต้องการอนุรักษ์ใช่ไหมคะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีข้อเสนอที่ชัดเจนว่าที่ว่าเราจะเข้าไปจัดระเบียบหรือไปทำอะไรกับช้างเนี่ย เอ่อมันจะไปเกิดผลอย่างไรบ้าง ทั้งในแง่ของนิเวศวิทยาและทั้งในแง่ของสังคมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วถ้าเผื่อเราทำส่วนนั้นขึ้นมาให้ชัดเจนได้แล้ว เป็นเหมือนหลักสูตร ไม่ใช่เฉพาะเอาไปใช้จริงๆ เอาไว้ถ่ายทอดด้วยก็ได้ ว่าอีกหน่อยหมอช้างในอนาคตอาจจะต้องมีสองแทร็กสองแบบ คือแบบหนึ่งต้องศึกษาหลักสูตรนี้และทำตามหลักสูตรให้ได้ และอีกแทร็กหนึ่งเหมือนหมอเป็นภาคปฏิบัติ
อ๋อ
ต้องเข้าไปจับช้างได้
ครับ
เนี่ยนะคะ มันจะได้ช่วยยืดออกไปแต่ถ้าหากว่าท่านบอกว่าต้องไปจับช้างอย่างเดียว แล้วถึงจะได้เป็นหมอเนี่ย อีกหน่อยวันข้างหน้าจะยากขึ้น
อาจารย์อาจารย์ต้องขออนุญาตอาจารย์อย่างนี้นะครับว่ากระบวนการวิชาหมอช้างเนี่ยในบรรพบุรุษมันจะทำแบบอาจารย์มันเป็นศาสตร์โบราณมันต้องกระบวนการมันต้องเลื่อนตามวิธีของโบราณ นะครับ ทางวันนี้ทางอาจารย์ นักวิชาการที่มราชมงคลสุรินทร์เนี่ยก็ได้ทำวิจัยเรื่องนี้เตรียมเตรียมไว้แล้วนะครับเพียงแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเปิดรับรับสิ่งเหล่านี้ นะอย่างเช่นสมัยหนึ่งประเทศไทยเราเคยมีกองทหารช้าง ก็ยุบยุบวันนี้เหลือแต่กองทหารม้า เห็นไหมฮะ ผมอยากเห็นกองทหารช้างผมกลับมาคืนอยากเห็นคืน แต่เรามีนะเราเพิ่งมายกเลิกเมื่อสมัยรสี่และรหกผมจำไม่ได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับที่มันหายไป ถามว่าวิชาช้างไม่สามารถเขียนหรืออะไรทำเป็นสองแทร็กที่อาจารย์ว่ามันคงไม่ได้เนื่องจากมันเป็นโบราณ มันเป็นวิชาที่มันอยู่ เขาเรียกอะไรเหมือนอย่างเหมือนอย่างพระเสวตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับคนที่เลี้ยงคือคนบ้านผมคุณพ่อแก้ววันนี้คุณพ่อแก้วแปดสิบกว่าปีละ เป็นคนเลี้ยงพระเสวตดูแลพระช้างช้างต้นในหลวงนะครับ ให้สิ่งเหล่านี้เราจะผมว่ามันจะต้องเล่ากันอีกหลายหลายหลาย
คือในความคิดเห็นของท่านอาจารย์เนี่ยก็คือมุมมองในเรื่องของกระบวนการ
ครับ
ภายนอก
ครับ
ที่จะต้องเข้ามาจัดระเบียบหรือเข้ามาสนับสนุนช่วยเหลือ
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันของ ตัวชุมชนเอง ก็มองในแง่มุมชุมชนอยากจะจัดระเบียบชุมชนเองในเรื่องที่จะทำในการเลื่อนขั้นต่างๆซึ่งเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยต้องผสมกันผสมกันถ้าเราจะเดินอย่างนี้อย่างเดียวมันก็จะด้วนอยู่อย่างที่เห็นเนี่ยแต่ทีนี้ถ้าเรายอมรับเปิดใจอย่างที่ว่ามาข้างนอกนะก็เป็นอีกกระบวนการหนึ่งเป็นอีกทิศทางหนึ่งที่สามารถจะสื่อไปได้ กระบวนการเรื่องช้างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่าการที่จะรบกันในสมัยโบราณเราใช้ช้าง
ครับ
นะใครช้างเยอะนี่ชนะเลย เยอะเลยชนะชนะหมด
ใครมีใครมีช้างเผือกมากก็
นี่
เอ่อช้างเผือกมากก็อาจจะเสีย
แบบวัน
สนับสนุน
ประเทศได้ <laughs> เสียเสียเมืองได้
อาจารย์ดาวรุ่ง นิดนึงนะครับเรื่องประเด็นช้างก็พอดีทางทางราชมงคลสุรินทร์เนี่ย
ครับ
ก็มีแผนงานที่จะชุมนุมหมอช้างนะครับ
อ่า
หมอช้างโลกหมอช้างโลก
ประมาณเดือนพฤศจิกาปีนี้เป็นเหมือนจะไปชวนหมอช้างโลกจากอินเดียจากบังคลาเทศจากพม่า จากลาวว่าเมื่อเมื่อสักต้นปีเราก็
จากจากมาเล
ไปไปสืบ ไปเดินสืบค้นหาหมอช้างที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เลยพอเจอร่องรอยบ้างครับ
อ๋อ ครับ
เดือนพฤศจิกาปีนี้นะครับจะเป็นอีกเวทีวิชาการหนึ่งนะเป็นเวทีชุมนุมหมอช้างโลกประชาสัมพันธ์ให้ราชมงคลสุรินทร์ด้วย
นี่นี่เป็นโครงการอาเซียนได้นะคะ
อ่าเป็นโครงการ
ครับ ครับ
ค่ะ
อาเซียน
ครับ
แล้วก็ลิ้นคิดว่าเราทำสองอย่าง อย่างนึงคือเราผนึกกำลังในระดับภูมิภาค
ครับ
แต่อีกอย่างหนึ่งเราก็ลงลึกทางราชมงคลหรือราชภัฏอาจจะคิดทำหลักสูตรระยะสั้นยังไม่ถึงกับขั้นเป็นปริญญาเอาอาจจะเป็นประกาศนียบัตร
ตอนตอนนี้มี
ครับ
ตอนตอนนี้มีแล้ว
วิชาหมอช้าง
ตอนนี้มีระดับปริญญาตรีแล้วครับมีแล้ว
มีแล้วใช่ไหมคะแล้วเอาข้อมูลเหล่านี้มาเผยแพร่ให้ทางราชการได้รับทราบด้วยว่ามีข้อมูลอย่างนี้แล้วมีคนผ่านการฝึกอย่างนี้แล้ว
อืม
แล้วทางราชการจะยินดีไหมที่จะทำให้เกิดภาคที่เป็นปฏิบัตินะคะ
ครับ
ค่ะ
เวลาจะหมดเหลืออีกหนึ่งนาทีเท่านั้น
เดี๋ยว
ประธานวัฒนธรรมเชิญชวนอย่างไรให้คนมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์
<laughs> ครับ
<laughs> เชิญครับ
กล้องนู้นค่ะกล้องนู้น
ก็ ในนามของชาวจังหวัดสุรินทร์ทุกท่านก็ ขอเรียนเชิญท่าน ชาวไทย รวมทั้ง ญาติมิตรที่อยู่ต่างประเทศนะครับมาช่วยกัน ท่องเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ที่มีความหลากหลายทางกลุ่มชาติพันธุ์และความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อท่านไปแล้วนี่ในจังหวัดสุรินทร์จะมีศูนย์คชศึกษาให้ท่านได้ชม วิถีชีวิตของคนชาวกุยเลี้ยงช้างและก็ช้างแสนรู้ รวมทั้งท่านจะได้พบกับสินค้าผ้าไหมพื้นเมืองหมู่บ้านท่าสว่าง
ครับ
ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงสามารถทอผ้าไหมได้ถึง พันตะกอ
อาจารย์สุภางค์ครับท่านมีอะไรที่จะ
นะครับ
แนะนำท่าน <laughs> สรุปทิ้งท้ายไหมครับ
ก็ เน้นเรื่องระบบคุณค่านะคะว่าในทุกวัฒนธรรมมันมีคุณค่าอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
ทอผ้าเนี่ยก็ไม่ใช่ทอจะขายอย่างเดียว แต่ว่าคนทอเนี่ยท่าทีในจิตใจ การนึกถึงเรื่องของความเพียรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันอยู่ในอยู่ในจิตขณะที่ทำงานเหล่านั้นด้วย
ครับ
ก็จะทำให้วัฒนธรรมของเราเนี่ยมันไม่เป็นแค่รูปแบบ แต่ว่ามันเข้าไปอยู่ในจิตใจจริงๆ
ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นช่วงสุดท้ายรายการนะครับเรา เสนอมาสามตอนแล้วนะครับเป็นตอนสุดท้าย ถ้าสนใจที่จะศึกษาวัฒนธรรมประเพณีหรือจะเข้าไปเยี่ยมชมพี่น้องเราที่จังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับก็จะมี เขมรถิ่นไทยกุยแล้วก็ลาวนะครับวันนี้เราทั้งห้าท่านแล้วก็ สาวกุยที่อยู่ด้านหลังนะครับลาท่านผู้ชมไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ